สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูลองกองของเรากันค่ะ ไปดูว่าตอนนี้ เขาแก่หรือยัง เหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เราจะไปดู เราพาไปชม ช่อนี้ก็ยังเล็กๆอยู่แต่ตอนนี้ค่ะ เขาโตขึ้นมากแล้ว และนี่เลยค่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะ สีก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่เขาก็ยังแบบว่ายังสุกดี ยังไม่ได้สุกดีทุกลูกค่ะ ก็ต้องเก็บไว้ก่อนให้เขาแบบว่าให้เหลืองทุกลูกก่อน เราถึงจะได้ตัดไปขายนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ช่อจะใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนู้นก็มีแต่ตรงนู้นเหมือนว่า จะเป็น ช่อเล็กๆเองค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ลูกใหญ่มาก ช่อเขาจะไม่ยาวแต่ลูกเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อันนี้จะช่อใหญ่มากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ เขายังสุกไม่เต็มที่นะคะ รสชาติก็น่าจะออกแบบว่ายังเปรี้ยวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ ตัดตอนนี้นะคะ ให้เขา เหลืองดีก่อนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ยังแบบว่ามีลูกเขียวๆอยู่ค่ะ ยังสุกไม่ พอ ตรงนู้นก็มีนะคะ เหมือนว่าเราจะเห็น มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพา ท่านไปดูนะคะ เดี๋ยวดูว่าต้นนี้เขาจะสุกหรือยัง นี่ก็จะเป็นต้น ทุเรียนหมอนทองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัดขายแล้วนี่ค่ะ อ๋อเนี่ย เหมือนเขาเพิ่งจะเริ่มเข้าเนื้อเองค่ะ ดูให้ทุกท่านดูนะคะ ยังไม่ สุกค่ะ ก็จะมีบางช่อนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่เริ่มจะเหลืองแล้ว ตรงนู้นนะคะ แต่ต้นนี้แบบ ดกมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น กระซ้าค่ะ ไม่เป็นช่อเลยเพราะว่าต้นสูงใหญ่ เราเลยไม่ได้ขึ้นแต่งอะค่ะ ตรงนี้ก็จะมีช่อๆอยู่นะคะ อันนี้มีลูกเหลืองด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้เราจะสอยมาทานนะคะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นช่อใหญ่ค่ะ ว้าว เราเจอลูกนี้แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ไปทานนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังเหลือง ก็น่าจะได้ ตัดขายพร้อมกันกับต้นนู้นนะคะ ตรงนี้ เยอะมากเลยค่ะ นี่จะช่อใหญ่สวย สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราแต่งเขาให้แบบว่าเหลือช่อสองช่ออะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะเป็นช่อใหญ่ ผิดกันกับตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือไม่ได้แต่ง เขาก็จะเป็นแบบกระซ้าค่ะ ว้าว ตรงนู้น ตรงข้างบนตรงนู้นน่ะ มีช่อใหญ่เหลืองๆด้วยค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวให้เราให้ทุกท่านดูนะคะ นั่นเลยค่ะ ช่อใหญ่มาก แล้วก็จะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ไว้เราน่าจะได้มาตัดขายพร้อมกันค่ะ ค่ะ ไว้ เราจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้ ชมกันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ